ดีแล้วดึงตลับเมตรจริงๆจากนี้ไปชนนั้นประมาณหกสิบตารางเมตรหน่อยๆครับก็เลยออกมาหกสู
ครับ อืม สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่กระท่อมละสังขารสวงนะครับ วันนี้มาตามตัวเลขหรือว่ามาตามความฝันต่องวดของพี่ทัศน์เนาะว่าพี่ทัศน์จะฝันได้เลขอะไร เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกันเด้อกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ทางช่อง YouTube นะครับ Khon Surin TV ด้วยนะครับไปเราไปตามตัวเลขกับพี่ทัศน์กัน ต่องวดเลยนะครับพี่ทัศน์ให้ถูกมาแล้ว หลายงวดติดนะครับ
ทำเองเพราะหลวงปู่ถ้าหลวงปู่เปิดปุ๊บหลวงปู่ก็จะเข้าในความฝันแบบนี้ครับ
อ๋อ
ท่านจะตีเป็นปริศนาให้หมดบางทีผมก็ตีปริศนาหลวงปู่ไม่ออกเหมือนกัน
ครับ
ครับก็ที่ท่านบอกว่ามุยฮัตมุยฮัตนี่ก็คือหนึ่งศอกผมจะวัดยังไงหนึ่งศอกนี่จะไปอย่างงู้นไม่รู้กี่ศอกแล้วท่านก็บอกว่า
อืม หนึ่งสอง
มุยฮัต
ครับ
ปรำเพียมปรำเพียมก็คือห้าตารางวาแล้วให้วัดสิบครั้งผมก็วัดดูจากนี้ไปก็สิบตารางวาของผมพอดีถึงหลักตรงนั้น
ครับ อืม อืม ถึงตรงทางขึ้นพอดี
ครับถึงทางขึ้นพอดีแล้วดึงตลับเมตรจริงๆจากนี้ไปชนนั้นประมาณหกสิบตารางเมตรหน่อยๆครับก็เลยออกมาหกสู
ครับ อืม หกศูนย์
ครับหลวงปู่ก็ไม่รู้ว่ากี่เมตรหรอกเพราะท่านจะ
ตัวนี้จะทำกว้างกี่เมตรนี่
ก็ประมาณสองเมตรคูณ
สองเมตร
ครับ
คูณ
ครับสองเมตรก็คูณสามสิบตาราง
สิบ คูณสามสิบ
เท่ากับหกสิบตารางเมตรรวมไปหนึ่งสองทางนี้
หก อืมครับ
ห้าทางนี้สิบห้าเท่ากับสามสิบบวกสองไอ้คูณสองเท่ากับหกสิบตารางเมตร
หกสิบตารางเมตร
ถ้า
อืม
รวมทั้งโค้งไปอย่างนี้ก็ประมาณหกสิบสองตารางเมตร
ครับ
ครับ
เอาตรงโค้งด้วยนิดหนึ่ง
ครับโค้งไปนิดหนึ่งให้มันชนตรงนั้น
ครับ
แล้วมาแช่ตรงนี้
อืมตัวนั้นก็เฉียงขึ้นนิดหน่อย
ตรงนี้ก็ชน ตรงนั้นก็ไปไปชนตรงนั้นเลย
อืมชนตรงหลักนั่นเลยพอดีเลย
นี่มันตรงเสา
จะได้เดินไป
ครับจะได้เดิน
กราบไหว้ปู่สะดวกสะดวก
กราบไหว้ปู่ไม่มีโคลนติด
ครับ
แล้วโครงการหนึ่งอันนี้ก็ตั้งใจแต่ยังไม่มีงบประมาณก็ตรงนั้นจะใช้งบประมาณเยอะ
ครับ
อันนี้ตั้งใจไว้อยู่แต่
ตั้งใจ
แต่ถึงเวลาหลวงปู่เปิดก็จะมี
อืม
เจ้าภาพใหญ่มา
ครับ
เหมือนคอนกรีตนี่ช่วยขึ้น
ครับตั้งใจว่าจะทำสะพาน
ครับตั้งใจว่าจะทำสะพานโค้ง
สะพานข้ามข้ามตรงฝั่งโน้นตรงฝั่งโน้นข้ามไป
ขึ้นบายตึกเกียร์ครับ ครับขึ้นข้าม
ไหว้ปู่ได้สะดวกสะดวก
ไหว้ปู่แล้วก็เข้ามาตรงนี้
เข้ามาตรงนี้
ไหว้สถานที่ที่ท่านปฏิบัติแล้วก็ออกไปศาลาแต่ถ้าเข้ามาทางนี้ต้องขึ้นศาลาก่อนไหว้พระพุทธเอ่อ
ครับ อืม อืม ข้างหน้า
ครับ พระนาปกแล้วก็พระองค์นอน
ครับ
เราค่อยเข้ามากระท่อมตรงนี้
เข้ามาตรงนี้เขาเรียกกระท่อมละสังขารหมดพี่ทัศน์
ตรงนี้เป็นกระท่อมละสังขารกระท่อมที่ท่านปฏิบัติธรรมกระท่อมที่ท่านโยนสิ่งของใส่กองไฟทุกอย่างอยู่ตรงในกระท่อมนี้หมด
ในกระท่อมนี้หมด
ครับ
อืม
แล้วกระท่อมฝั่งนู้นที่อยู่ข้างหลังก็กระท่อมถ้าหลวงปู่ลงจากนี้แล้วก็ลงทุ่งนาที่ทำศาลาลงทุ่งนาก็ไปทำธุระตรงนั้นแล้วก็ขึ้นไปก็พักผ่อนตรงนั้นก็จะมีเปล
ครับ อืม
ท่านนอนเล่น
ครับ
แล้วก็ไปนอนในกระท่อมติดดินตรงนั้น
อืม
อพอร้อนๆท่านก็เดินมาแล้วก็ลงทุ่งนาจับเสียมด้ามหนึ่งก็มาขุด
ครับ
ตรงนี้บ้างขุดตรงนั้นบ้างบางทีท่านก็ไปขุดถ่ายก็ขุดประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหลุม
อืม พี่ทัศน์เนี่ยตรงไฟ เดี๋ยวเดินไปตรงไฟให้ผมดูหน่อยนี่เขาบอกว่าไม่ให้ดับบ่หรือยังไงนี่พี่ทัศน์ตรงนี้
ครับ อ๋อไฟนี้ผมไม่ให้ดับครับหลวงปู่บอกว่าไฟนี้จะให้ก่อไว้ตลอด
อ๋อ ก่อไว้ตลอด
ครับฟืนก่อไฟนี้ก็จะใส่เพิ่มไว้ตลอดแต่ถ้า
อืม อืม
เอฟ ซี ได้เข้ามาไหว้หลวงปู่อันดับแรกคือที่หลวงปู่ยังไม่ละสังขาร
ครับ ครับ
คนที่มาก็อยากให้หลวงปู่เคาะหงเคาะหัวทำโน่นทำนี่ให้เนาะ
ครับ
หลวงปู่ก็บอกว่าหน่วยเกิดตระอคือ
อืม
ให้ไปหาฟืนมาก่อไฟคือการสะเดาะเคราะห์ในตัวครับ
อืม อืม
ฟืนก่อไฟเป็น
ฟืนก่อไฟคือสิ่งร้ายๆมันจะได้
ครับ
จะได้ออกนี้เนาะ
ครับ ครับถ้าเราก่อกองไฟนี้ก็คือความสว่างไสวและก็สิ่งไม่ดีไม่ร้ายก็ขอให้ไหม้ให้หมด
อ๋อ
ครับเหลือแต่สิ่งดีๆติดตัวเรา
ครับ นี่คือเขาเขียนว่าจุด จุดละสังขาร
จุดละสังขารหลวงปู่ก็ท่านนั่งกับพื้นตรงนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ตอนแรกก็ไม่มีตัวนี้หรอกแต่พอมาหลังๆก็จะทำกั้นไว้ไม่ให้ใครเหยียบไม่ให้ใครเข้าตรงนี้
อืม ครับ
ถ้าใส่ฟืนเราก็โยงใส่แบบนี้
อ๋อ ต้อง
ใส่
ต้องได้ค่อยๆดันเข้า
ค่อยๆดันเข้า
อืม
แต่ถ้าเราเอาฟืนยาวมาอย่าใส่ตรงกลางแบบนี้
โอ้ ห้าม
ครับห้ามใส่
ห้ามฟาดกลาง
คือให้เราใส่
ให้ค่อยๆดันเข้า
ข้างหน้าแล้วก็ดันให้ไหม้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อืม
ในการก่อไฟ
ตรงนี้เขาทำไมว่าจุดละสังขารครับเนี่ย
จุดละสังขารคือหลวงปู่นั่ง
คือ นั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ครับ
นั่งตรงนี้แล้วก็จะมีแคร่อยู่ข้างหลังแต่ท่านนั่งกับพื้น
อืม ครับ
ตอนท่านละยังไม่สูงขนาดนี้
อืม
ครับมันเป็นอยู่กับพื้นแล้วก็มีไม้ข้างล่างกั้นเป็นสี่เหลี่ยมครับ
รอบๆตรงนี้ อ๋อ
ครับตอนหลวงปู่ละก็อันนั้นไม้นั้นจะอยู่ข้างล่างเลยคือคืออันนี้เขาเรียกขี้เถ้าเนาะมันมันทับถมไว้ก็จะมีมีฟืนอยู่สามสี่ท่อนก็ฟืนนั้นก็ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาจะเป็นไม้พยูง
ครับ อืม ไม้พยุง
ครับตอนหลวงปู่ละสังขารฟืนนั้นจะเป็นไม้พยูงถ้าภาษาเขมรจะเรียกกรักกรักพยูง
อืม ครับ ครับ
ครับก็คือจะเป็นรากไม้ของต้นพยูงแล้วก็จะมีกิ่งอยู่สามสี่ท่อนตอนหลวงปู่ละสังขาร
อืม ครับ ก็คือละสังขารนี่ก็คือวันที่
วันที่แปดกันยา
วันที่แปดกันยายน
ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
อืม อ่ะโอเค ขอบคุณพี่ทัศน์หลายครับที่ให้ความรู้วันนี้
ครับผมครับ อันนี้ยินดี ยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีบอกตัวเลขเข้าไม่เข้าก็ปกติเป็นแนวทาง
ก็ ไม่ว่ากันไปถือว่าเป็นแนวทาง
ครับ ครับอันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ถูกทุกงวด
ครับอืม
ครับอันนี้ก็ยินดี ทุกๆช่องที่มาถ่ายทำบางคนมาอันนี้บอกตรงๆบางคนมาเขาก็ถ่าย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 แต่ไม่ได้ไม่ได้ถามคนที่เฝ้า
ครับ อืม
ว่าตรงนี้เป็นอะไรบางทีอาจจะพูพูดไปผิดบ้างถูกบ้างใช่ครับ
ครับบางครั้ง ข้อมูลผิดผิด อุ้ยนี่ผมเจอนั่นน่ะสี่สองคืออะไรนั่นน่ะ
อ๋อสี่สองอันนั้นจะเป็นโอ่งที่หลวงปู่ปล่อยปลาปีสี่สอง
อ๋อ
ที่หลวงปู่เอาปลามาปล่อยในโอ่ง
ปล่อยในโอ่งนี่ปีสี่สอง
ครับ ปีสี่สองแล้วก็เป็น เป็น number ของหลวงปู่องค์นี้ก็ต้องรุ่นสี่สอง
อ๋อ
ครับ
ครับ สี่สองนี่ <laughs> ชัดเจนเลย
แต่
เดี๋ยวซูมให้หน่อยนิดหนึ่ง
แต่ กับแต่ถ้า ถ้ามะพร้าวหลวงปู่อันนั้นเลขก็สวยอยู่สองห้าสามหกก็จะซูมไกลหน่อย
ไหน
ครับอยู่ทางโน้น
อ๋อ
งวดนี้ก็สวยถ้าถ้าสองห้าสามหก
ต้นมะพร้าว
ครับต้นมะพร้าว
อยู่ฝั่งนู้
ครับ
นนู่นนู่นนู่นโอ้ซูม โอ้เห็นชัดเลยตัวนี้
ครับ
อืมสองห้าสามหก
นั่นหลวงปู่ปลูกมะพร้าว
คือ คือ คือปู่จะปลูกตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
ปีสองห้าสามหก
สองห้าสามหก สระน้ำนี่ขุดปีสองสองห้าสามห้า
อืม ปีสามห้า
ครับ
อืม
เดือนธันวาคม
ครับ
ครับ แต่บางครั้งผมก็จำไม่ได้มันนานแล้ว
อยากรู้ข้อมูลอะไรก็ต้องเข้ามาก็ต้องมาถามพี่ทัศน์ก่อนเนาะ
<laughs> ครับ ครับ
ยินดีให้ข้อมูลทุกอย่าง
ครับแต่ถ้าถ้าสถานที่กระท่อมละสังขารผมให้ได้แต่ถ้าถามที่อื่นไม่ต้องมาถามผมผมไม่เอาเรื่องทางอื่นมามาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ
ครับเพราะคนละสถานที่เอาเฉพาะในกระท่อมละสังขาร
เอาเฉพาะตรงนี้ ครับ
คือบริเวณบ้านรุนที่หลวงปู่ไปอันนี้อาจจะรู้เกือบเกือบเกือบทุกก้าว
ครับ เกือบ ครับ
ครับ หลวงปู่จะบอกผมในความฝันในเรื่องตัวเลขและเรื่องเสี่ยงโชคถ้าหลวงปู่อยากสร้างอะไรหลวงปู่ก็จะมาให้ตัวเลขในความฝันของผมแต่ท่านจะให้เป็นปริศนามากกว่า ครับ อันนี้พี่ยังไม่เห็น
ยัง
ต่องวด
งวดต่องวด
ครับ ครับต่องวด
คือเลขอะไรตัวนี้ เลขความฝันบ่
อันนี้ ครับความฝันมสิบเอ็ดมสิบเอ็ดที่ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่อันนี้ได้ได้ได้พูดออกมาบอกว่ามสิบเอ็ดผมก็เลยเอามสิบเอ็ดจะมีงานในบ้านเลขที่สี่สิบห้า ก็เลยจับมาเป็นแบบนี้
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับหนึ่งหนึ่งสองกับสี่ห้า
สี่ห้าอืม
ครับ แล้วก็ งวด งวดผ่านมาก็หลวงปู่บอกว่า มวยฮัทมวยฮัทก็คือหนึ่งสอง
อืม
แล้วก็ ปรำเพียมปรำเพียมก็คือห้าตารางวาให้วัดสิบครั้ง ครับก็ตีมาเป็นหกห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งหก
งวดที่แล้ว
งวดงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาอ๋อ
ครับงวดที่ออกศูนย์หนึ่ง
ครับ
ครับก็ได้ตัวนี้ แล้วก็มาออกย้อนหลัง
ครับ
ย้อนหลังที่หลวงปู่สักยันต์ให้ผม
อื
ตัวนี้งวดวันที่หนึ่งเมษาหลวงปู่สักยันต์ให้บอกว่าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสามครั้ง
อืม
สักหลังให้แต่มาออกงวดสิบหกเมษาหนึ่งศูนย์หก
อ๋อ
ครับเพราะหลวงปู่บอกว่า
มาออกงวดเมื่อกี้
หลวงปู่สักข้างหลังก็คือออกที่หลังก็ออกงวดที่ผ่านมาครับแล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้ตัวนี้ก็ตัวเดิมก็คือตัวนี้
อ๋อครับ ครับ แต่งวดนี้ฝันยังไงนะพี่ทัศน์งวดนี้
งวดใหม่นี้วันที่สองพฤษภาก็
ฝันต่องวด
ฝันต่องวดนี้ฝันมีงานในบ้านเลขที่สี่สิบห้า
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นั่นแหละแต่ผมไม่เอ่ยชื่อเขา
ครับ ครับ
ครับแล้วเสียงคนหนึ่งบอกว่าเขาจะเอามสิบมหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมามาทำเป็นกฎหมายใหม่ผมบอกว่ามสิบสองเนี่ยอะไรไม่รู้ผมไม่รู้ด้วยกฎหมายอ่าก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งสอง
อืม อ๋อ ครับ
ก็เลยจับมาเป็นตัวเลขเพราะ
ตัวเลขตัวนี้เลย
ครับเสียงคำพูดของเขาก็น่าจะเป็นแต่ตัวเลขนะเนาะ
ครับ
เราก็เอาบ้านเลขที่ของผู้ที่จัดงานสี่ห้าอันนี้แปดก็ผมจะเขียนเป็นเลขๆให้จับเอา
อืม
จับขึ้นก็ได้จับลงก็ได้แปดเอาขึ้นแทนตัวตัวเลขหนึ่งนี้ก็ได้หนึ่งแปดหนึ่งสองหรือแปดสี่ห้าครับแต่ผมจะไม่เขียนใหญ่ผมจะเขียนเล็กๆตัวนี้
อ๋อครับ เผื่อให้มันได้
ครับ
หยับขยับได้แปดแปดตัวนี้ขยับได้
ครับเพราะตัว ตัวแปดนี้มันเป็นปริศนาปริศนาที่จะมีมีตัวเลขที่คือไม่ไม่เอ่ยชื่อหลวงปู่
ครับ
ปริศนาเลขนี้จะมีปริศนามาให้แปดตัวเดียว
อืม
ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับ อ่าโอเคขอบคุณพิทัศน์หลาย
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ